เจอเปลี่ยนเซนส์ไม่คุยกับเขาเลยนะ
มาแก๊ปเชิญ
ที่เล่นเล่นพระประแดงอ่ะเล่นเล่น เล่นได้สนุกนะ
ขอบคุณครับท่าน
อ่ะ
ครับ
เล่นได้สนุก
อุ้ยขนุนเขาเดินดี
อ๋อนั่นเหลิมดูคลิปแล้วเหรอครับ
ดูไง
นั่นเหลิมแล้วเมื่อไหร่นั่นเหลิมจะหนีนะ
ครับเชิญเชิญ
จะหนีนะแป๊ดไปพระประแดงกับพวกผมอะ
ผมอยากพาน้าเหลิมไปน้าเหลิม
เราอย่าพูดดังเดี๋ยวนะแป๊ดได้ยิน
ผมน้าเหลิมชอบแน่ๆเลย
เดี๋ยวนะแป๊ดให้แก้วมาแอบดู
นี่
YouTube
เขาไปอ่ะ อย่างกับพาเด็กไปสนามเด็กเล่นนะน้าเหลิม
ไม่ยอมกลับ
เล่นไม่ยอมเลิกเลยใช่ไหม
ไม่ยอมกลับโอ้นั่นถ้าไม่กลัวเรือกับรถหมดนะไม่กลับกัน
โอ้ เออ
กลับทำไมบ้านเราไม่
แสดงสนุกมากเลยนะ
เดินดีเขา
หนีไปไหนหรอก
แก๊ปเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
เดินดีคนนี้เดินดี
อ๋อครับ
ต้องไปเสาร์อาทิตย์เช้าเช้าไปเช้าเช้าหน่อย
อ๋อถ้าเสาร์อาทิตย์ได้เสาร์อาทิตย์พอหลบงานได้อยู่
เขาเริ่มมากันเต็มที่ประมาณบ่ายสอง
แต่ละคนหนีเมียหนีงาน
เอาจากนี้เที่ยงสักเที่ยงกัน
สักเที่ยงเที่ยง
จะพูดกันเดี๋ยวบรรดาภรรยาของพวกเราเขาจะได้ยินเข้า
ไม่เพราะผมกำลังวางแผนว่าจะไปหาซื้อถ้วยกัน
แล้วก็
เวลากลับบ้านก็แบบเอาถ้วยกลับบ้าน
เอาถ้วยไปฝากแฟนความจริงแล้ว
เนี่ยวันนี้ได้รางวัลมานะจะหาเรื่องกลับบ้าน
นักหมากรุกดีเด่นเลยก็เขียนเองเลยให้ร้านเขียนให้
โอ้ ไอ้นั่นไงไอ้อะไรนะ
กิมเปิดไฟ
สี่พญาไม่ต้อง
กิ
เออ
มกลเลย
ไม่ต้องก็ได้แล้วเหรอ
ถ่ายที่ห้องโดนจี้ผมไม่ไหวไม่เชื่อ
อ๋อรถจี้ไม่ไหวอ๋อ
รอ
โถ
เขา
แกล้งทำเป็นคนดีไงหน้าฉากแบบ
เราก็นึกว่า
ร่างกายร่างกาย
เป็นห่วงน้อง
ร่างกายเขาก็
บอบบางเหลือเกิน
อืม
แต่แก๊ปนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมขออนุญาตกดก่อนเนี่ย
เดินไม่เดินก็เหมือนเดินไม่เดินก็เหมือนกัน หมากรุกพันนี้ มีคำพูดดูถูกชาวบ้านของไอ้ดุกดิกไง
เดินให้เหมือนเล่นกับโอที่ ที่อนุสาวรีย์เด็ก
มันอันนั้นมันสดเนี่ยนะครับ วันนี้มันน่วมนะ
อ๋อ
อ๋อวันนี้มันเหนื่อยแล้ววันนี้มันเหนื่อย
น่วมทั้งคู่
ไม่ใช่
แล้ว
มันลาอะไรลา
ใช่ใช่ใช่
ไอ้นี่มันแพ้แล้วจะได้มีข้ออ้างนี่หว่า
เหมือนวันนั้นน่ะนั่นเหรอพี่อะไรนะขนุนน่ะ
นี่ผมฝึกมาดี
ใครสอนมึงมาวะ
โอ้นั่นเดินดีนะ
มือดีแล้วไม่แล้วเขามาตอน โหจะหมดแรงมาแล้วนั่นเหรอ
มือดีคืออะไรเขาไม่บิดงอใช่ไหม
เออ อ๋อพวกนั่นเขาเล่น เล่น เล่นประจำที่นั่นเลยคนนั้น
ใช่ครับแต่เขาก็ไม่ได้อยู่ในนั้นนะเขาอยู่ที่อื่นแล้วก็มาเล่นที่นี่เหมือนกัน
อืม อ๋อมาอืม
เดินดีขนุนเขาเดินดีเลยแหละ
ชาวบ้านแถวนั้น ก็เหมือนกับสู้เขาไม่ได้เหมือนกัน
โอ
ก็เลยให้เจอพวก้ผมเข้าไป
เจอกับโอนี่ก็เออพอเล่นกันได้ดูแล้วนะ
ใช่ครับ
เขาถึงสนุกเขาเหมือนกันน่ะ แต่เขาไล่ที่กิมเล่นกับเขาโอ้โหไล่แต้มนั้นโอ้โห
ค่อยๆเบียดเบียดเบียดเข้ามา
อืม เออ
มีคนทรยศกิมอยู่ด้วย <laughs> ถ้ากิมมันหนีพันนั้นน่ะเดินไปตาแพ้
มันจะหมากมันโดนบังคับมันมีตาลูกคาดด้วยไง
ใช่
อืม
ไม่พี่แล้วมีเราต้องดูว่าเขาเดินอะไรบ้าง
อืม
แต่
แต่ชอบนะชอบเดินกับขนุนนะสนุกดีเขาเดินม้าซ้ายแบบ
เออ ผมดูยังสนุกเลย
เขาเก่งโคนนะเหรอ
เออ อืม
ผมลองให้เขากินดู
กินเข้าไปดิ
อืม
ให้กินอะไรนะ
ให้กินไดเออร์ซีแพมก่อนกิน
โคน โคนโคนเบี้ยผมนึกว่าเขาจะเอาโคนกินเข้าม้ากิน
เออ
แปลว่าเขาเก่ง
อืม
เชื่อกิมมันก็ความคิดโบราณ
แต่เขาเดินดีเดินเดินแบบเขามั่นใจมากเดินแล้วไปไปมั่นใจ
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรเจอเราเขาแพ้ทางเพราะเราเดินแล้วชักกลับ
มันมีเออเห็นเขาหงายอีกอันนึงอ่ะ
ไปดิ
มาจับได้ยังไงจับแล้วไง
หงายมาให้กินฟรีเฉยๆอ่ะแล้วก็ถอยกลับไป
ลูกเนี่ยเหรอ
อ้าวก็พี่ให้ผมจับผมก็จับไง
ไม่ยังเดินแบบนี้อยู่อีกเหรอหมากรุกโอ้ยปลาร้า ปลาร้ามากอ่ะ
ไม่รู้ก็พี่ให้ผมจับผมก็จับ
เขาได้นอกเลย
ไม่รู้นอกในไม่รู้
กินก็ไม่ได้
ขออนุญาตตีเขาก่อน
จบครับสปีดโบ๊ทไม่อยู่แล้ว ที่บ้านน้ำท่วม
อ่อนมาก
กินเปิดเลย
เดี๋ยวพาให้ครับแล้วเกิด
ต่อมาไม่งั้นเดี๋ยวชิงรถตรงนี้เหนื่อย
ขอบคุณมาก
มันเหนื่อยหมดละ แค่เจอคุณโอริโอคุณก็ต้องเหนื่อยแล้ว ถอยกลับ
ไม่ที่เหนื่อยผมหมายถึงพี่นะ
อ้าว พูดจา
จะมาตีลูก
พันนี้
จะมาตีลูกในทีนึง ก็ได้แค่ทีเดียว
จันแจ๊บบอกไปเลยผมพูดตรงๆที่เหนือผมเล่นกับพี่นี่แหละไม่ใช่ในหมากหรอกผมทำใจไม่ได้ที่ผมจะต้องตีพี่บอกไป
นะ เนี่ยว่า
กินเข้าไปดิ
นี่พี่ดูคลองเรือ
ไม่เก่าหลัก
อ้าว
กินเข้าไปดิ
พี่ดู
โอ้โห
โอ้ย
มันมาหนักด้านนี้เลยเนี่ยม้าต้องสอง
โอ้โหย
ต่อดีกว่า
ไม่ไปต่อกับพี่ทำไมพี่คือมีเท่าตัว
เฮ้ย อ้าวทำไมกินไม่บอกกันล่ะ
เอ้า มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นด้วยเหรอพี่
มากินไม่บอกกันเลย
โดนแน่
นะโดนแน่
อ่ะนะเหรอ กินไม่บอกกล่าวกันเลย
ๆโดนแน่ๆ
ขวางเข้าไป
โอ้ยหนีเข้าไปอยากตายอยากตาย
ถามว่าส่งเนโอริโอ
อยากตาย
ไม่หนักจริงๆหมากมาติดแพ้ดีกว่าฝั่งแก๊ปอ่ะ
ไม่อยากตายอยากตาย รอผมตายหน่อยพี่
ถามเลยคุณแก๊ปถามทำให้ดูหน่อยพี่
อืม
ถ้ายอดเมืองขวางเข้าไปเนี่ย
พี่ทำอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ขออนุญาตตีลูกเข้าไปทีไหม ตีลูกเข้าไปแค่ทีเดียวพอ
นั่นไง
ลูกจ๊ะ
ทำไม
ตั้งแต่ลุงแกล้งมานะผมก็แกล้งพี่โอเนี่ยมันสุดแล้ว
อ้าวมีแล้วใครอีกคนที่เคยที่เล่นกับขนุนน่ะ มีอีกคนหนึ่ง
ผมกับจันโอสองคน
แล้วมีใครอีกคนรู้สึกมีเสียงนอกมาอีกคน
พี่ทุย
เอ
พี่ก็บอกขันพ่อๆหน่อยพี่ทุย
อ เออ
พี่ทุยก็อย่างหา
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่เล็ก
เออ อารมณ์ดีรู้สึกเขาจะอารมณ์ดีนะ บอกแต้มดอกแต้มดีอืม
อ๋อเขาคุ้นเคยครับสองคนนั้นเขาคุ้นเคยกันพี่ทุย
จันโอเจอเสียเซนเนี่ยผมนั่งอยู่กันบ้านน้าเหลิมเนี่ยพี่เล็ก
โอ้สู้ไม่ได้หรอกพี่เต้นเก่ง
ใช่พี่
เต้นนิสัยไม่ดีทำร้ายน้อง
ไม่ไหวพี่ แกบอกจะพี่เต้นแรงนะพี่เต้นเดินดีมาก
ไม่ธรรมดาไอ้แกบ
อืม
มันเห็นแต้มเรา
อืม
มันเห็นแต้มของเรา
ใช่พี่
ผมว่าลุกเขาลุกเราพี่ลุก100 ครั้งก็เสมอ100 ครั้ง
เออใช่พี่ใช่พี่ แล้วพี่ได้ไปเปล่าพี่ได้ไปเปล่าไปดูแข่งเขา
โอ้โหถ้าเดินพลาดเราจะติดกับแก๊ปมันแทน เร็วมาก
อ่าครับพี่เออเขาเป็นใครอะพี่
ผมยังไม่เห็นแต้มเลยพี่พี่คิดเองเออเองเหรอพี่
โหพูดจาอย่างนี้
ผมยังงงเลยพี่
แน่จริงอย่าเอาม้าลงไปดิ
อ๋อที่พี่บอกเขาไปช่วยพระใช่ไหมพระทำยาใช่ไหม
โอ้โหแน่จริงอย่าเอาม้าลงไปดิวะ
ตอนนี้ต้องเดินมาพี่
โอ้โหไปกับอย่างนี้แต้มพี่ก็ใช้ไม่ได้เลยเป็นหมันไปเด น่าเกลียดมากเลยน้ำใจมีป่ะ
พี่ลงกับม้าก็พอพี่
ครับพี่
ขังไว้พอดีนะไม่ได้เลย
โอ้เขาก็เลยอยากถ่ายรูปอาจารย์
ถูกต้อง
เมีย ก็เหมือนที่เขาไปเรียนกับสอปากน้ำไงที่พี่บอกใช่ไหม ครับพี่
วายแต้มนี้
น่าจะปล่อยเขากินไปเลย
กินเนี่ยพี่
<laughs> ไอ้พวกคนไม่ดี
สะดุ้งเลย
คุณน่ะมันไม่ใช่คนดี
เขา ไม่กินใช่ผมแค่นี้ เสร็จ
คุณไม่ใช่คนดี ไม่ใช่คนดี
อ่าครับพี่
โอเค ตั้งถักเสร็จแล้ว
ครับพี่
เอาเลยตั้งหลักได้แล้วนะ
ตั้งได้เลย
ไม่มีหรอกหลักหายอะดิ
อืม
ไม่ได้ครับพี่
โอ้ใช่พี่
โอ้รู้ว่าทำจัดขนาดนี้เลยเนี่ยเพิ่งจะรู้ไม่มีใครชมก็ชมตัวเองครับ
ใช่พี่
มาต่อทีเดียวต่อ
ครับพี่
พอมีที่รันก็ดีนะผมว่าพี่ อ่า
ครับ
มันต่อที่ห้องนี้ปุ๊บ ไม่สนใจเรา
ไม่
หมากปลาร้าอย่างคุณนะคุณแก๊ป
อาจารย์เขาเงียบๆพี่แล้วเขาไม่
อืม ผมอยากกินเลยนะ
คุยด้วยไงแล้วพอเขา
อืม
มาดิ
ไม่คุยอะ
ให้มันไวๆหน่อยนะน้องน้องไม่รักแล้วทำตัวอย่างนี้
เออ ใคร ถูก ถูกใช่พี่
เป็น
ก็ตอนนั้น
ไม่ต้อง
ตอนนั้นแกโดน
คนดูแค่ที่นี่ก็มีแต่คนหมั่นไส้ผมก็เลยคิดดู
แกโดนขโมยแป้งเยอะด้วยพี่แกก็เลย
ผมต้องหากินกับความหมั่นไส้ของคนเนี่ย
นิ่งๆแต่ถ้าเกิดคนที่
เพื่อลูกเมียนะเนี่ยความจริงผมเป็นคนดียอยากกะลัน
จะมาฟาดโชว์แก แก แกเปิดแน่นอน
กลัวเราขนาดนี้เลยเหรอวะ เป็นไงล่ะเดี๋ยวเราเล่นแบบ เอาตำแหน่งบ้าง เขาเล่นเอาตำแหน่งบ้างก็สนุกนะมีความสุขนะ
อืมได้พี่ เดี๋ยวให้เบอร์พี่สำเนียงเลย
เดี๋ยวดูสิแพ็บ
อืม จบแล้วนะพี่
ฮะ
จบ
หนังจบเร็วจัง
เดี๋ยวกินเบี้ยตัวนี้ก็จบแล้วไม่มีแล้ว
จริงพี่
อะไรนะ
จริง
เดี๋ยวพอกินเบี้ยตัวนี้ก็จบแล้ว
จบอะไร
หมดนี่ยายลูกนี้จบ
นี่ผมอยู่กับคนที่ตีเขามาแล้วทั้งคู่เลยเนี่ยนั่งกันอยู่สองคน
มันก็ดู
โอ้โหรัดแข็งเหลือเกินไม่เข้ามันจะไปกินลิงเขา
ธรรมดาพี่ไม่กินได้เปรียบไปตัวนี้อีกตัวก็สองตัว
ไม่ต้อง เอาชนะมันได้
เปิดหมวก
เออใช่
หมวกใคร เหนื่อย
เหนื่อยจริงเนี่ย
บอกเราตัว
อ๋อใช่ใช่เก่าใช่ใช่ ครับพี่
เป็นทีเดินของฝั่งเราอยู่นะมันต้องไม่กลัวเขาด้วย
ครับพี่ ครับ อืม ครับพี่
โอ้ผมไม่ที่เดิม มาไม่สับสองเลย เดี๋ยวขออนุญาตกินฟรีตรงนี้ก่อน
อยากกินกินไป
ไม่ขอบคุณครับ นี่กินกินจริง
อืมใช่พี่
ไม่ให้เอากลับ ไม่กลับมาตอนกลับตกเลยเหรอ
แข่งหก
พี่จะเอาอะไรมากินผม
ไม่รู้
พี่จะเอาอะไรมากินผม
ไม่รู้ ให้มันติดมืออยากกินมาก
พี่จะเอาอะไรมากินผม
เออให้มันได้อย่างงี้ดิให้มันได้อย่างงี้ดิ
ได้ที่ไม่ได้นั่นจะไม่ได้
มาดิมาดิ
มันนี่ไงมาแล้วเนี่ย
ทำไมวะ
เนี่ยมาสิมันไม่มาได้ไงพี่
ใช่
โอ้โหเจอที่นี่ก็ลำบากเลยวะ
โอ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ยพี่จะมากินอะไรตรงนี้นี่นี่นี่พี่เห็นไหมเนี่ย
มึงเข้ามาดิ
เนี่ยเข้าจริงๆด้วยพี่นี่
เข้ามาดิ
นี่มาแล้วพี่โอ้โห สวยจริงๆสวยที่สุด สวยที่ไม่มีวันหยุดนี่ อย่า เล่นลองจิ้มนี้
เอาร้องดูดิ
แค่นี้ ซ้อนเรือไปเลยนี่
ลำบากเลย
นี่
เฮ้ย
อะไรพี่อะไร อะไรของพี่จะตายลูกสองทีตายนะเบ็ด
เฮ้ยก็ใช่ไงดิเฮ้ยเดี๋ยวจะตรงนี้
ดีพี่อย่างเงี้ยดี
โอ้ยตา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 ย
ไม่ตายหรอก
ไม่ตายก็ฟรี
ไอ้โกงเหรอวะ
เฮ้ยผมแอบใส่พี่ นี่ขนาดเหนื่อยๆนะพี่นี่
อื ม
โอ้โหเซ็งเลยอะ
ฟังไว้ฟังไว้
ไม่ทัน
ทันไหม
ไม่ทัน
ทันอยู่มั้ง น่าจะทัน
ไม่ไหวดูอาการแล้วแบบ
เอาฟรีตรงนั้นไหม
ไม่ให้เลยนะ
กินง่ายด้วยพี่โอ้โหสุดยอดจริงๆผมจะโทรศัพท์ก่อน
กล้องดับเร็ว
วันนี้พี่นิกนี่ แค่โทรมาหาผม
เหมือนกันไป โอ้โหหนักมากเลย
เฮ้ยพี่นิกโทรมาเนี่ย
หมูต้องหาหมูทำไมเนี่ยไม่เข้าใจ
พี่โอโทรกลับหาพี่นิกหน่อย
ทำไม
ไม่รู้เหรอ
เดี๋ยวค่อยโทรกลับก็ได้
เอาผมโทรไหม
ได้ โอ้นั่นเดี๋ยว
ใช่พี่
ซวยเลยตอนนี้อุตส่าห์ว่าดวงขังเรือแล้วโดน
โอ้ยแล้วติดกล้องไว้ด้วยตายแล้วรีบๆกล้องปิดไปก่อนก็ได้
นี่ไงบอกคุยโทรศัพท์แล้วแพ้
ตามผมอะ
ใช่พี่เดินเรือมาต่อ
รับอะไรยังรับสายไหม ไม่รับอ่ะ
ยัง
อืม
มันเท้าไปก่อน
ใช่ครับพี่
ไม่รับอ่ะ
ยังไม่รับเลย
เขาคิดว่าผมโทรไปมั้ง
ไม่เกี่ยวว่าหลัก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มันได้ยินหรือเปล่า
ที่พี่บอกผมนะพี่
โอ้โหเสร็จไว้นะ
ฮะ
โดนเบี้ยคู่กลางนี้เข้าไปแบบ
แรงเบี้ย
ใช่ใช่พี่ครับ
ไม่นับไม่นับโอ้มันจะหลอกให้เราขึ้นไปแล้วผ่ายัดไส้อีก
ไม่
เป็นคนไร้คุณธรรมสิ้นดี
เนี่ยแค่นี้พอ เดี๋ยวพิมพ์ไปก็ได้ใช้แค่ผมโทร เนี่ยรับนี่
นับยัง
รับไหม
เออดุกดิกนี่เราเองนะใช้ตัวกล้องมันถ่ายอยู่ว่าไง
อ่าครับพี่
อ๋อ อืมใช่ทำงานอยู่ทำงานอยู่ช่วงนี้ถือว่าเป็นการทำงานแล้ว
ใช่ใช่พี่ จริงพี่จริงไอ้
มีเล่นเล่นกับ <laughs> เล่น
นี่แหละ
เล่นกับแก๊ปอยู่ที่บ้านนั่นเหรอเนี่ยพาแก๊ปมาเออ
จริงๆพี่นี่ไงไอ้ที่มะเร็งเนี่ย
อะไรนะ
ที่มันหายากแล้วก็เขาขายยากัน
อ๋อตอบไว้เลยว่าอ๋อเดี๋ยวหากินกับแก๊ปมากับแก๊ปแก๊ปมาส่ง บอกไว้ตาม เออ บอกให้หน่อยบอกเพราะว่ากล้องเราอะถ่ายอยู่ เราควรจะยอมแพ้เลยดีไม่กิน ครับขอบใจมาก
ครับ
เราควรจะยอมแพ้เลยดีไหม
อย่าไปยอมง่ายๆแบบนี้เห็นกับพี่หนุนแผ่นสุดท้ายก็ยอมเขาง่ายๆ
ไอ้หมากนั้นมันไม่มีแต้มแล้วนั่นเหลมมันเสียเวลาเดิน
ผมเมียโทรมา
แต่อันนี้ไอ้แก๊ปมันออกกำลังกายหน่อย
ขอบคุณครับ
หมากเสมอก็อยู่นี่
นะ
ไอ้กิมลูกหมากเสมอก็อยู่นี่ว่า
ครับพี่
เบี้ยเบี้ย เบี้ยสี่ตัวมีเทียมด้วยตัวหนึ่งโอ้โห
แม่โทรมาเมื่อกี้
โอ้ครับพี่
ผมวางสายแล้ว
ครับ ครับ
กินคงเนี่ย พี่ยังไม่รับสารภาพเลยอ่ะ
โอ้โหมันแพ้ตรงไหนช่วยเดินให้ดูหน่อย
เออฮัลโหลแม่
ครับพี่ตอนนี้เขาอยู่กรุงเทพมาใช่ไหมครับพี่
อยู่ตั้งนอกแม่ อันใจอยู่ตั้งนอกวันนี้มาแอวตั้งนอก อันนี้ก่อนนะแม่ เออฮักแม่นะบ๊ายบาย
ครับพี่
แม่แต่อยากเล่นหมากรุกมา เหมือนกันอยู่ก่อนเหมือนไปแล้ว
แม่บอกว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ดีแล้ว
ครับพี่ ยังพี่นั่งเล่นกันอยู่บ้านนะเหลิมเนี่ย ใช่ใช่ใช่พี่ ยังไม่รู้เลยว่าได้ที่เท่าไหร่
ไม่อยากจะคิดสงสารไม่สาจำไม่สิ้น
พี่โอใครได้แชมป์พี่
พี่ไก่ปะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ยังไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
มันมีในกล้วยเดี๋ยวผมรู้เดี๋ยวผมรู้
แต่ไม่ใช่พวกเราอะ
พี่โอ พี่ พี่โอบอกใคร ใครก็ไม่รู้แต่ไม่ใช่พวกเราแกบอก โอ้ โอ้
โอริโอเขามาถ่ายคอนเทนต์อย่างเดียวเลย เฮ้ยวันนี้ได้มาหลายเกมอยู่
โอ้ครับพี่
เนี่ยที่หนึ่งที่สอง พี่ไก่ที่สาม
โอ้
ประหลัดดู
ประหลัดดุลประหลัดดุลพี่
แต่ผมเนี่ยพี่
ใช่นะ
ครับพี่
ทำไมแต้ม ผมไม่มีจังหวะทำเลย
แดงเขาเดินดี
นี่จะโมโหได้ม้าตัวนี้เอาหน่อย
ตลกแล้วตอนนี้ตลก
ผมก็ยังไม่รู้เลยพี่ว่าได้ที่เท่าไหร่
ไอ้หนุ่มนี่เดินดี
ยังไม่รู้เหมือนกันว่าได้ที่เท่าไหร่จันโอยังใช่
สำหรับโอริโอเขาคิดแต่ว่าเขาจะอยู่ครึ่งบนหรือครึ่งล่างไหมเขาก็ยังสงสัยตัวเองอยู่เลย
มันมีแล้วนะพี่ที่นั่นนะแต่ว่ายังไม่มีคนถ่ายมั้งพี่
ลุก มันเป็นเบี้ยเทียมไหมพี่ผมชอบ
ตอนนี้มันเสมอไป
ดุลเหรอพี่ไม่แน่ใจพี่
ข้างหน้าเวทีลุก
เฮ้ยมันโจรเปล่า
ยังผมยังไม่ให้คนพี่ผมจะเอาเรือฟรีลำเดียวเฉยๆพี่ลุกเข้าไป
ใช่พี่
แสบจริงๆแสบจริงๆ
ยอมยอมยอมไม่เอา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 ยอมยอม
บอกให้โลก